เรามีวัตถุดิบและอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะสำหรับการทำขนมจีบวันนี้นะคะและ
ใช่ครับผมเดี๋ยววันนี้ป๊อปก็จะรับหน้าที่เป็นลูกมือให้กับอาจารย์นะครับ
อ่าลูกมือเอาลูกมือพร้อมนะคะ นะคะแล้วก็ตามด้วยกุ้งใส่ลงไปพร้อมกันเลยค่ะกุ้งที่เรา บดนะคะหรือไม่ก็สับละเอียดนะคะผสมรวมกัน
ครับ
นะคะ แล้วก็ตามด้วย
สามเกลอ
สามเกลอนะคะ สามเกลอใส่หมดเลยนะคะรวมรวมกันแล้วได้หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็ใช้ รากผักชีประมาณ สองถึงสาม รากเนาะกระเทียมก็สัก อ่า
สี่กลีบห้ากลีบครับ
อ่าประมาณนั้นนะคะแล้วก็
ส่วนพริกไทยก็ประมาณหนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชาค่ะนะคะใส่ลงไปแล้วก็ส่วนผสมต่างๆค่ะตามลงไปเลยเครื่องปรุงค่ะเครื่องปรุง ปรุงนะคะ น้ำตาลทราย
น้ำตาลทรายใส่เท่าไหร่ครับอาจารย์
น้ำตาลทรายใส่
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
แต่อันนี้จะไม่ถึงหนึ่งช้อนโต๊ะ
ครับผม
นะคะ การใส่น้ำตาลเนี่ยอาจจะแบบแล้วแต่ นะคะรสชาติที่ต้องการนะคะ
ครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับ
บางคนไม่ทานหวานนะคะ
ใช่บางคนไม่ทานหวานก็อาจจะไม่ใส่น้ำตาลเลยเพราะ
ใช่ อันนี้เกลือค่ะครึ่งช้อนชาค่ะ ใส่เวลาใส่เกลือก็เวลาปรุงอาหารเนาะต้องระวังนิดนึง
ครับ
<laughs> ความเค็มมันแก้ไขยากตามด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ ใส่ลงไป ตามด้วยซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรมนะครับ
ไปซอสหอยนางรมก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
ครับ
ตามด้วยน้ำมันงา
น้ำมันงานี้มันเพิ่มความหอมให้กับตัวเนื้อของเราใช่ไหมครับอาจารย์
เพิ่มความหอมค่ะ ขนมจีบต้องมีกลิ่นน้ำมันงาเนาะ
ครับ
ไปค่ะ ตามด้วยแป้งมันแป้งข้าวโพด <laughs> แป้งมันหรือแป้งข้าวโพดนะคะ
ครับผมครับ
ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คลุกให้เข้ากันยังกินไม่ได้ค่ะ
ยังกินไม่ได้นะครับผมเราก็ต้องคลุกให้มันเข้ากันนะ
ยังกินไม่ได้นะจ๊ะยิ่งขึ้นอีกนะคะก็คือ เอ่อเพิ่มความเหนียวและหนุบหนับนะคะแล้วก็ให้มันเขาเรียกอะไรนะ
ให้มันเด้งใช่ไหมครับ
ให้มันให้มันรัดตัวยิ่งขึ้นเราก็เอาไปแช่ตู้เย็นค่ะ
อ่าครับ ใช่ครับ
ไปแช่ตู้เย็นประมาณสัก หนึ่งถึงสองชั่วโมง
อืมครับผม
นะคะ ก็จะยิ่งเพิ่มความ หนุบหนับเด้งดึง
ครับ
<laughs> นะคะ ประมาณนี้ แครอทก่อนเพราะถ้าเราจะใส่ไอ้ต้นหอมท้ายสุดเนาะ
ผมเชื่อ
เพราะถ้า ถ้าใส่ก่อนเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเขาเรานวดแล้วมันจะช้ำ
อ๋อครับ
ช้ำเกินไป
ถ้าผมไม่ชอบทานผักนี่ผมไม่ใส่ผักได้ไหมครับอาจารย์
<laughs> ได้ค่ะ
แต่จริงๆแล้วแนะนำนะครับผมให้ทานผักเพราะว่าผักเนี่ยมันก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอยู่แล้วนะครับ
ใช่ได้ค่ะแต่ว่าใส่ผักอร่อยกว่านะไม่เชื่อลองดูนะคะทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์นะคะเคี้ยวกรุบกรุบนะคะ
ครับผม
จะเพิ่มไอ้ตรงส่วนที่ให้มันรู้สึกใส่หมดเลย
นี่ครับ
ทานผักไหมคะ
ทานครับทานผักเป็นคนทานผักเป็นปกติอยู่แล้วครับอาจารย์
หอมแล้วยังคะ กระเทียมขึ้น
อ่าโอเคได้ครับ
อ่าเสร็จ เอ่อ no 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 <laughs> ไม่ใช่
แรปโยโย่อย่างนี้ไหมครับอาจารย์
โยโย่ เราแรปแล้วก็เราเอาไปเก็บในตู้เย็นนะคะเสร็จแล้วค่ะระหว่างนี้เราก็มาเตรียม มาเตรียมกระเทียมเนาะกระเทียมเรายังไม่ได้สับมานะคะ
เชิญครับ
เทียม
ท่านไหนเนี่ยก็เอ่อ สับก็ได้นะครับถ้าเขียงอันใหญ่นะครับแต่ว่าอันนี้นะครับเขียงเราอันมินิมอลนะครับ จะสับก็ได้หรือจะซอยแบบนี้ก็ได้นะครับ
แล้วก็ระหว่างนี้เนาะให้เตรียมน้ำนะคะ ไว้ใส่ลูกถ้วยหรือว่าอะไรก็ได้นะคะถ้วยเล็กถ้วยใหญ่ ใหญ่ไม่ต้องใหญ่มากนะคะใส่น้ำไว้เพื่อที่จะ เอาน้ำตัวนี้
ครับผมให้ละเอียดนะครับแล้วก็เทกระเทียมลงไปในกระทะได้เลยนะครับโดยยังไม่ต้องเปิดไฟก่อนใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
โอเคครับตอนนี้นะครับเราก็ได้เอากระเทียมลงไปแล้วนะครับ
เราเปิดไฟได้เลย เปิดไฟ
ครับ ก็จะเป็นขั้นตอนที่ผมกลัวที่สุดเพราะว่าผมกลัวมันไหม้นะครับทุกคน
อ่าแล้วก็เปิดไฟอ่อนๆได้
ครับ ครับทุกคน แล้วก็เอานิ้วคนใช่ไหมครับอาจารย์
เออได้เลยค่ะ
<laughs> นิ้วก็จะพองนะครับทุกคนไม่สมควรทำตามนะครับ
ได้ค่ะ ใช่ นะคะ
แล้วถ้าเจียวไหม้ทำยังไงครับอาจารย์
เดี๋ยวไม่เออต้องรับผิดชอบนะ ต้องรับผิดชอบทานที่มันไหม้ให้หมดโอเค
โอเคครับผมก็คือกรอกลงปากหมดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวปิดไฟตอนไหนอาจารย์บอกผมด้วยนะครับผมกลัวมันไหม้
จะลองไหมคะลองทดลองไม่ลอง
ไม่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 ครับอาจารย์เดี๋ยวมันไหม้ครับ ผม
ไม่ไม่ค่ะงานนี้รับรองได้ว่าดูแล้วโอเคดูแล้วโอเค
ผมผมไม่อยากให้ ผมไม่อยากให้ทุกคนทานกระเทียมเจียวไหม้นะครับ
นะคะทุกคนลองทำขนมจีบกันดูนะคะเดี๋ยวจะเห็นวิธีจีบวิธีจับนะคะตัวให้มันเป็นก้อนเนี่ยนะคะลองจีบจีบกันว่ามันจะจีบยากหรือว่าจีบง่ายยังไงนะคะ
จีบแบบนี้ได้ไหมครับอาจารย์
เราลองได้ค่ะ <laughs> อันนี้คือเอ่อต้องไม่ใช่ขนมนะคะ
ครับเป็นรำไทยนะครับ
<laughs> อ่านะคะ
เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมเจียวกระเทียมไม่ไหม้นะครับ
เก่งมากเก่งมาก
สีเหลืองทองน่าทานมากเลยนะครับทุกคนของทางบ้านเป็นยังไงบ้างครับกระเทียมเจียวไหม้ไหมครับ
อืม
ไม่เหลือครับ ไม่เหลือนะครับ เอาละครับต้องขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับผมที่แบบสอนให้ป๊อป
อ่าไม่ไม่เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเก่งมากมันเยอะนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
ทำกระเทียมเจียวไม่ไหม้นะครับ
โอเคเรียบร้อย นะคะ
เลยครับอาจารย์
วิธีการห่อก็อาจจะมีหลากหลายแบบนะคะแบบรีบด่วน
ครับ
<laughs> แบบสวยงามนะคะแบบเปิดหน้าแต่งหน้าหรือแบบปิดนะคะก็ได้หมดเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่ามีวิธีอะไรบ้างนะคะ ว่าว่าเราจะทำวิธีอะไรดูแล้วเอ่ยมันโดนใจแล้วชอบนะคะรูปลักษณ์ของขนมจีบนะคะ ที่เราไปแช่ตู้เย็นเพื่อ ให้ตัวหมูบดไก่บดรัดตัวเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็มาทำการห่อ นะคะนี่คือมาวางข้างนอก จากที่เราปิดไว้จากที่เราห่อไว้ทั้งหมดนะคะมันจะทำให้ตัวแผ่นตัวแผ่นเกี๊ยวตัวนี้มันจะแห้งนะคะเพราะฉะนั้นเราปิดเอาไว้แล้วเราก็ค่อยเปิดออกมานะคะ เราปิดเอาไว้เหมือนเดิมนะคะจะมีผ้าขาวบางชุบน้ำหมาดๆคลุมไว้ก็ได้ค่ะหรือจะปิดแรปเอาไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ ป้องกันไม่ให้แผ่นมันแห้งนะคะ เตรียมน้ำนะคะ เพื่อที่จะล้างแผ่นแป้งบังไหมคะเนี่ย อ่าแบบนี้นะคะ อ๋อเดี๋ยวนี้ก่อนนะคะเอาวิธีแรกค่ะเราจะทำให้แผ่นค่ะ แบบนี้ค่ะ
ครับ
เราซ้อนกันหลายๆแผ่นก็ได้
ครับผม วิธีแรกนะครับเราก็ทำการตัดมุมแผ่นเกี๊ยวนะครับผมจากที่เป็นสี่เหลี่ยมนะครับให้มันเป็นวงกลมนะครับผมโดยการลบเหลี่ยม
มาแบบนี้นะคะ
อาจารย์ช่วยไปจอนี้
ก็ ตักไส้ใส่ในปริมาณที่เหมาะสม <laughs> นะคะ ใส่แบบนี้แล้วมันแล้วก็ดันลูดลงไปค่ะ ดันลูดลงไปแบบนี้ค่ะก็ทำมือแบบนี้ นะคะ ทำมือแบบนี้ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
โอ้ง่ายจังเลยครับอาจารย์
เสร็จแล้วค่ะจัดนิดนึงนะคะถัดมาเราไม่ตัดนะคะใช้ทั้งสี่เหลี่ยมเลยนะคะ ล้างเหมือนเดิมนะคะ ก็วาง วางแบบนี้ดีกว่านะคะ ทีนี้เราพับมุมมานะคะ มุมมานะคะ พับมุมหนึ่ง พับมุมสอง พับมุมสาม พับมุมสี่นะคะ แล้วก็กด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  กดเหมือนเดิม เอามือขยุ่มขยุ่มเข้าไปค่ะ นะคะ ก็ได้แล้วอีกหนึ่งแบบนะคะ ไม่ต้องตัดให้สิ้นเปลืองก็ได้นะคะ เอ่อ เด้งๆออกมาสักนิดนึง นะคะ อ่า ให้มันเก๋ๆนิดนึงมีเชฟนะคะ แต่ สักสามอันเนาะ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยว
ความร้อนนะน้องนะ
เราจะเอาไม่ทัน
อาจารย์ต้มไปเรื่อยๆดีกว่านะครับ
ได้ค่ะวางเลย
เราจะได้มี
อ่า พอเสร็จแล้ววางข้าง
ได้
นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตเช็ด ขนมจีบเราก็จะสวยเหมือนหน้าตาคนทำหน่อยนะครับ
จ้ะ
คนทำหน้าตาดีแบบไหนขนมจีบก็จะออกมาหน้าตาดีแบบนั้นแหละครับ
จ้ะ เอ
วันนี้เป็นเป็นเกี๊ยวแล้วนะนี่
นะคะเพราะฉะนั้น เอ่อลอย ลอยขึ้นมาก็สักอึดใจพอนะคะ
แต่นี่ลอยมาสามสี่วันแล้วไม่ได้ตัด
ไม่ต้องรอให้อืดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เอ่อกล่องหนึ่งสี่ชิ้นมาตรฐาน
ขนมจีบของอาจารย์เลยนะครับไม่ทานข้าวเช้าเพราะว่ารู้ว่าอาจารย์ต้องมาทำขนมจีบอร่อยๆให้ทานแน่นอน
จริงเหรอ ใช่ เดี๋ยวลองชิมนะคะ ต้องบอกว่าอร่อยนะคะ
ต้องบอกว่าอร่อย
<laughs> แต่
ได้เลย
รู้ไหมว่าเราลืมขั้นตอนอะไรไป
ลืมอะไรครับอาจารย์
ทำน้ำจิ้มค่ะ
อ๋อ น้ำจิ้มใช่ไหมครับแต่เดี๋ยวนี้น้ำจิ้มง่ายมากเลยครับอาจารย์
ใช่ ง่ายค่ะเดี๋ยวเรา
ร้านสะดวกซื้อ มีขายแน่นอนครับ
<laughs> เดี๋ยวจะทำน้ำจิ้มแบบน้ำจิ้มเกี๊ยวซ่าให้นะคะ แล้วก็หวานเลย เราง่ายๆนะคะ ง่ายๆแล้วก็อร่อย จะพอที่จะเข้าใจนะคะในรสชาติ ใช้โชยุสามช้อน
ใช้โชยุเท่าไหร่นะครับอาจารย์
สามช้อนโต๊ะค่ะ น้ำส้มสายชูหมักนะคะ แอปเปิ้ล
ครับ Apple Cider Vinegar นะครับผม ก็สุขภาพหน่อยนึงนะครับ
มากนิดนึง เอ่อ ประมาณสามส่วนสี่ช้อนโต๊ะนะคะ ชอบเปรี้ยวก็ใส่เปรี้ยวได้ สักหนึ่งช้อนเต็มๆนะคะ แต่นี้เราลองชิมก่อน นะคะ แล้วก็ตามด้วย น้ำตาลทราย อันนี้คือน้ำเชื่อมนะคะ น้ำจิ้มเชื่อมนะคะอ่า
มันก็จะกลายเป็นน้ำจิ้มเชื่อม
ใช่ แค่นี้ค่ะ แล้วเราก็คนเคล้านะคะ หรือ ถ้าเราทำปริมาณเยอะๆ เราก็